เร็วๆมึงรีบเข้ามาก่อนที่ของจะเต็ม ก็จะเต็มแล้ว
โอ้โหเต็มแล้ว ไม่เหลือ
เต็มแล้วเหรอ ว้ายอดเข้า
อ้าวหาย
ใครก็ได้ออกไปคนหนึ่งดิ
บน
ไอ้สินอย่าออกไอ้สินอย่าออกโอ้ย
พิมพ์ดิ
อย่างน้อยกูก็มีเพื่อนหนึ่งคนว่าไอ้สินอะ เป้าหมายแรกกูจะฆ่าไอ้เหี้ยนี่ก่อน เนี่ยไอ้ภาคคุมคิปเปอร์เนี่ย มันเคยทำอะไรวะแต่กูมึงรู้ไหม
ทำอะไรอ่ะ
มันพาที่มันมาตีกู ลุมมันลุม
ควายนี่ก่อน
ของมันเทพกว่ากู แน่จริงมึงมาตีคนเดียวดิมึงแพ้กูนะ กูตี
เฮ้ย VP ไม่มีไงเซิร์ฟเนี่ยเอ้ย เฮ้ยไม่มีว่ะ VP ไม่มีว่ะ
กูเป็นคลาสสิก VIP แต่ชื่อกูไม่ใช่คลาสสิก VIP เอ๊ะใครเขียน คอจุด
โอ้ยยัง
จุดควย
ไง พิมพ์ต่อเลย
กูขาดอย่างเดียวคืออาหารอ่ะเพราะกูก็มีอ้าว ไอ้สินเขียนควยอะไร เอาแล้วมึงอะควยอะไรไอ้สิน
เออ30 วิ
มึงอะควยอะไรไอ้สิน
ไม่เป็นไร30 วิ เหลือ30 วิ มองควยอะไร <laughs> เขาบอกว่า
เอาใครเขียนวะ
ใครไม่รู้อะ มองควยอะไร ไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่เขียนเนี่ยเออใช่เปล่าไม่ใช่นี่ว่า
มองควยอะไร
เซิร์ฟเนี่ย ส่วนไหนของเซิร์ฟเนี่ย
ไปเลย ควย
ตรงไหนกันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เฮ้ย จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วโอม
มึงจะตีมันไหมเนี่ย เอากูเขียนเลย
เร็ว
สีหนวดเอ้ามึง
ไอ้โอม
เริ่มมันไม่บอกกูเลย
ไอ้เหี้ย
กูกำลังเขียน
กูกำลังดันอยู่เนี่ย
อุ้ย เนี่ย ชื่อของเทียของเทีย้
โอ ย
ใครเนี่ย
ไปตรงไหนดี
เย็ดตูด พ่อมึงตาย ไอ้สัตว์พ่อมึงเย็ดแม่มึงอะไอ้สัตว์เย้ อันนั้นก็ใส่ก่อนแม่กูใส่กระเหล็กก่อนเลยสัตว์
เร็วเด้ เร็วเร็วเร็ว
กูไปแล้ว ไอ้ศิลมึงมา มึงเอากางเกงไหมกางเกง
มาแล้ว เออค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
อะ
เออเอามา
ไอ้ศิลมึงไม่เอาหรอ
เอาแล้ว โอ้ยมันมาแล้ว
ได้หรือยัง ใครแย่งมึงอะ
ใครวะ
อ้าว อะไรนะอะไรมึงทำอะไร
มือเปล่ากูมือเปล่า
ไอ้สินมึงโดนใครฆ่ามึงบอกกูนะแล้วมึงบอกที่กูด้วยกูจะไปช่วย มีอาวุธไหม กูก็แย่งอาวุธอะไรไม่ได้กูมีแต่ขวานเวทกู
ตอนนี้กูไม่มีอาวุธแล้วอ่ะ
ได้ยศคลาสสิก
ขออาวุธหน่อย
ใครฆ่ามึงบอกนะ
มีอาวุธป่ะ
ใครฆ่ามึงมึงบอกกูนะ
มีอาวุธป่ะ
เดี๋ยวกูตามไปฆ่าให้
มึงมีอาวุธไหม
ไป ลงไปนี่ไอ้นี่แม่งแม่เรียกมา
ไอ้เชี่ยนี่มัน
เอ้าตีมันเดี๋ยววะ
ไอ้เชี่ยนี่มันบ้าแล้วนะ
ตีดิ
ไอ้เชี่ยนี่มันบ้า
มึงเป็นไรมึงค้างอ่ะ ไอ้คนที่เขียนมองควยอะไรเนี่ย
ไอ้นี่เหรอ
นั่นไงบนต้นไม้ มึงลงมาดิ สัตว์
ขอขวานหน่อย ไหนวะอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะคนที่ด่ามึงอ่ะ
มันมา
สีหนัวควยอ่ะ อ้าวไอ้นี่กูเจอแล้ว
เอ้ยขอ ขวาน
ไอ้เหี้ยเอาขวานเพชรบ้าเพื่อนเอาขวานเพชรบ้ามันดีนะเว้ย
เออ
เอาไป ของเทพ มีหมวกปะมีหมวก
อาหารมีไหม โอเค อ่ะ
อาหารนั่นคนน้อยเลย เชื่อมีเพชรก้อนหนึ่งเฮ้ย มีหมวกเปล่าเอาหมวก
มีแล้ว
หมวกหมวก หมวกหมวก
เฮ้ยเจอคนว่ะ
หมวกหมวก
เอาไงดี
เอาเชี่ยหมวก เอามึงเอาหมวกกูคืนมาหมวกกูเผลอถอด
เอาเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องไม่ต้องมึงเอาไปเถอะ
เจอคนแล้ว
ยังไงมึงก็เจ็บ
ไม่น่าโหดเซียนดี
มา กูลุมไอ้นี่ก่อน อันนึงมึงช่วยกูลุมไอ้นี่ไอ้นี่ก่อน
เฮ้ยแป๊บ
บามึงไปลุมคนเดียวปะ ไอ้สัตว์มึงขึ้นต้นไม้
มึงขึ้นตรงเหี้ยอะไรวะ
กาก
โอ้ย
ใครทำ
เชี่ยดิโอ้ยต้นไม้
ไม้หรอก ไอ้สัตว์ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู
เล่นเซิร์ฟอะไรกันเนี่ย
SG77
เออ
เชี่ยเอา
อยู่ไหน
ไป
อยู่ไหน
เฮ้ย
กูเข้าห้องมา
อยู่ไหน
มึงมาดิเนี่ยมา
แล้ว กูเข้าห้องมาแล้ว
มึงมา
มันตายหรือยังวะ
ต้องเจอเซียนเทพสักหน่อย
ออกออกออก
ชั่วโมงนะพอมึงกลับของมันอะ
เน่เซียนเทพ
เอานั่นไงสองคนนั้นอะ
ออก
โอ้ย ไอ้บ้า
โทษทีโทษ โทษที
หมดยังวะ
ไปดูสองคนนั้นมันต่อย
เดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหา
เฮ้ยเหลือกี่คนวะเนี่ย
ยาไอ้สัส
เดี๋ยวไปหา
เอาไอ้เชิด
กูอยู่จุด spawn
ไปปะ ปะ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 
กูอยู่จุด spawn เดี๋ยวไปหา
ปะลุงไปเยี่ยมนั่นอะสตีฟอะไรของมันอะสตีฟดอมอะไรของมันอะอุ้ยกากหนี เชื่อมึงมาดิ
สตีฟดอมอมควยโต
ไปด้วยไปด้วยเออ
สตีฟ
ไอ้เชี่ยนี่บ้าอี
เชิดตัวหัวแตก ไอ้เหี้ยเชิด
สตีฟ
แตก ไปฆ่ามันดิ
สตีฟแรงเหมือนวะอยู่ไหน
สตัวหัว
โอมโอมโอม
อยู่ไหน
อะไร
โอม ได้ VP บวกยัง
อะไร ยัง
ได้ VP บวกยังโอม
แต่ได้คลาสสิก VIP
ขอเข้า
แต่ได้ยศคลาสสิก VIP
เออเออ เออเออ
เชี่ย มึงช่วยหาหมวกให้กูหน่อยได้ไหม
ไปไปครับ
จะเอาเนี่ย
อันนึง กูดูก่อน
หมวกอะ
ไม่ได้
กูทำ shovel ได้ไอ้สัตว์กูทำ
ตายแล้ว
shovel เพชรได้ หาไปเถอะ
เอาออก
shovel นี่ไงกูได้หมวกละกูได้หมวกละ
หมวกอะไร
ได้หมวก ปะปะ
เออ
กูเห็นชื่อแล้ว
รอกูจุด spawn รออยู่จุด
ปะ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 
spawn เดี๋ยวไปหา
สิน
ฮะ
สินมา
ถ้าตายแล้วอย่าเพิ่งเข้า
ใครมาวะ
รออยู่จุด spawn ถ้าตายนะ
ไอ้สินปะ สตีฟดอมไอ้กูจำได้สตีฟดอมเนี่ย
อุ้ย
สตี
อ้าวตัว
ฟดอมเนี่ย
ปุ้งมาดิมา
สตีฟ เอามึงเอาของมันไป มึงเอาของมันไปมึงเอาของมันไปเลย
จะเต็มตัวอยู่แล้ว
กูไม่เอาอ่ะ ของจะเต็มตัวกูแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีที่วาร์ปด้วยว่ะ
ปะ
เอาปะ
ไอ้สิน
ที่วาร์ป
มึงวาร์ปได้ปะมึงใช้ได้ปะ
ใช้ได้ดูดิ
กูใช้ไม่ได้ตอนนั้นที่ได้ของมันอยู่
ไม่ได้
กูใช้ไม่ได้
เฮ้ยลองดูดิเฮ้ย
กูใช้ไม่ได้
มันวาร์ปได้นะมึง
ปะไอ้
อยู่ไหนอยู่ไหน
สินเดสแบทกูต้องฆ่ามึงกูขอโทษจริงๆเดสแบทมันต้องกูต้องฆ่ามึง
ใช่ มึงจะฆ่ามึงตอนนี้เลย
เดสแมทอะจะถึงรู้
<laughs>
<coughs> ไม่เป็นไรนะ
เออ
ตอนนี้อาหารกูโคตร
นี่ก็ได้
ใจ น้อยพอสมควร
เหลือกี่คนมาเนี่ยดูดิ
อาหารกูอันที่เยอะที่สุดคือไอเนี่ย potato ทอดเนี่ย อะไรทอดนั่นแหละ อ๋อ
เอ้ยเหลือ5คนว่ะ
อะไรทอดวะควายทอด ควายปิ้งทอด
เฮ้ยเดี๋ยว warp ก่อนปะ
เดี๋ยวกูดูหลังไอ้ปะ
เฮ้ยตามมาตามมา
ปะไปฆ่าคนกัน เดี๋ยวอีก3 นาที deathmatch จะเริ่ม
เอาละ
deathmatch
เฮ้ยเอาที่ warp ปะ
deathmatch มันอาจจะเหลือ2 คนกับมึงก็ได้นะ
เฮ้ยมันเหลือ3คน
มึงอย่ากดล็อบบี้นะฮะ
เฮ้ย
ปะ
เฮ้ย warp เล่นดีกว่าวะ
เอา warp เล่น มึงจะ warp ไปไหนอะ
เนี่ยใช้ นิ้วโยนอะก็จะ warp ได้ดูดิ
ไอสัตว์แล้วกูจะ warp ไปไหน
เอา
มันต้องกดค้างอ่ะ กูเคยใช้มันต้องกดค้างเว้ย
ไอ้เชี่ยเนี่ยมันใช้ไม่ได้
warp เล่น เอาไอ้เหี้ยกูเจอซีด
เฮ้ย เอ้ยมาเอานี่เอานี้
ของคนอื่นมันจะใช้ไม่ได้เว้ยกูเคย
อ้าวกูก็ใช้ไม่ได้วะ
เย้ กูหมวกทอง หมวกทอง
ไหนวะ
เอาหลัง
อุ้ยเชี่ย
นอนแล้วน่ะ
โอ้
อุ้ย เฮ้ยยีดดูพ่อมึงตายายมึงแก่ไอสัตว์
ใช่5 คนว่ะ
เนี่ย
อยู่กันไหม
เหลือ5คน
ไปไหนอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวจบ
อ๋อนึกว่าละ
อยู่ไหน
เอาปะล่ะ
อ่ะ
เอาปะล่ะดาบเพชร ดาบเพชร ใช้ขวานเพชรต่อ
เออ
มึงจะเอาดาบเพชรหรือมึงจะใช้ขวานเพชรต่อ
อยู่ไหนกันวะ
สินตอบกูหน่อย
อะไร
ตอบสิน
อยู่ไหน
ตอบกูหน่อย
อะไร
ไอ้สินตอบกูหน่อย
อะไร อะไร
สินมึงตอบกูหน่อยดิ
อะไรวะ อะไรโอม เชี่ย
กูถามว่า มึงจะ เอาดาบเพชรไหม หรือมึงจะใช้ขวานเพชรต่อ
ขวาน ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
อ่ะ
<laughs>
กูมีหมวกโซ่ แต่อยู่ในหินเนี่ย ในหินเนี่ยที่กูเปิดอยู่เนี่ย
เออ
หมวกโซ่
ไม่เป็นไรแล้ว
กู full iron ละกู full iron ละ
เฮ้ยเหลือ1 นาทีเหลือ1 นาทีแล้ว อยู่นิ่งไว้
iron เทพกูเทพ
เตรียม
กูเทพมึงไม่ต้องใคร ใครทำมึงเดี๋ยวกูช่วย
มึงอะไรทำกู
เพราะกู full iron
เดดแมปมึงทำกู
ไม่มีใคร full diamond ได้หรอก กูไม่เชื่อใคร full diamond ได้อะ
อุ้ยเชี่ยเอ้ย เฮ้ยขวานเหล็กกับ
อะไรมึง ขอเรื่องแล้วมึงจะเอามาทำ
กูเลิกเล่นนะ กูเลิกเล่นเลยนะ
ละ อ้าวไอ้สิ
เฮ้ย
ใครวะใครที่บอกว่าเลิกเล่น
เฮ้ยกูเลิกเล่นแล้วนะ
ไอ้สินหรือใครวะ
กูนะเชอเต็มเนี่ย
ใคร อ๋อนึกว่า
เชอเต็มทีวีเนี่ย
เล่นอยู่
ถ้าไอ้สินเลิกเล่น
กูเลิกเล่นแล้วนะ
กูนี่หรอก ถ้าไอ้สิน
ใครเลิก
เลิกเล่นแล้วนะ
เลิกเล่น ไม่มีเพื่อน มึงเชื่อปะ
กูเลิกเล่นแล้วนะ
แค่สองก้อน
แบตหมดเหลือ5%
โอ้
กูเลิกเล่นแล้วนะไอ้โอ
เออตอนนี้กูเหลือ1%
ไปละ
ใช้รุ่นกากเนี่ย
แล้ว เอ้ยกูเลิกเล่นแล้วกูเหลือ1%
แบบมึง เชื่อเดนแมทเดนแมทรอเชื่อรอมึงดิวควันเพชรรอเลย
เออ เอา deathmatch ก่อน 1%
ใคร
1% 1% ต้องรักษาไว้ให้ดี
เกมของมึงอะ
มาเด้งมาเลย
เกม
มึงมาเป็นเซียนเลยมึงจำไว้มึงจำไว้เป็นเซียนโล
อ้าวมึงโดนใครฆ่า มึงฆ่าเพื่อนกูเหรอ
เฮ้ยชนะว่ะ
กูชนะ
เฮ้ยชนะ เฮ้ยหรือแพ้วะ
ฮะ
เฮ้ยแป๊บนึงคอม
ใครชนะ
มันแหลกว่ะ
เอาแล้วมึงอ่ะกูไม่เห็นมึงอ่ะ
กู deathmatch อยู่เนี่ย กูอยู่ที่ deathmatch อะ มึงอยู่ไหนวะ
เอาไอ้สินน่ะ
เอ้ามัน
ไอ้สิน
อ้าวแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ยพิมพ์กลับ
กูอยู่ deathmatch เนี่ย
spawn ก่อนเถอะ
deathmatch เริ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ยพิมพ์กลับ spawn ก่อน
แล้วกู ตีมึงตก
ฮัลโหล มาแม่ง spawn แล้วกูอะ
เนี่ยเห็นไหมออกซีเฮดวันเดอะแมทอะไรของมันเนี่ย
เออเฮ้ยอยู่ไหน
มาเรามาดูห้องมันก่อนไอ้สิน
เฮ้ยไปไหนโอมอะไรอะเอจีละ
นี่ไง แป๊บนึงมาหากูก่อนไอ้สิน
เอจีเจ็ดเนี่ย
ไปเบสวอร์เปล่าเบสวอร์
เบสบอลคือเซิร์ฟ
เบสไอ้สินอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเบส0%
ไอ้สินไป สินไปเบสวอร์เปล่า
เบส 0% เดี๋ยวลงคลิปก่อน
สิน เป็นไรเนี่ย
ฮะ
ไอ้สินมึงแบตหมดเหรอ แบตมึงหมดเหรอ
0% เดี๋ยวลงคลิปก่อน